เรื่องของการรับรองรายงานการประชุมนะคะซึ่งได้มีการประชุมไปเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะคะแล้วก็ทางฝ่ายเลขานุการเนี่ยที่มีการขอแจ้งแก้ไขในเรื่องของรายงานการประชุมนะคะประกอบด้วยกรมควบคุมโรคและกรมอนามัยค่ะซึ่งค่ะก็เรียกว่าให้มีการสัญจรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะที่เป็นมาตรการที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากปีที่แล้วค่ะท่านค่ะไลฟ์ขอให้ไปที่ระเบียบวาระที่ 3 นะคะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ค่ะจะได้นำเรียนให้ท่านก็มีงานที่เราทำอย่างต่อเนื่องเรียกว่าเป็นงานปกติประจำวันของเจ้าหน้าที่เราในเรื่องของการควบคุมแหล่งกำเนิดอยู่ในปรากฏในภาพฉายนะคะและที่สำคัญก็คือในช่วง
เรื่องของ การปฏิบัติแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ปี 68 นะครับ ที่จะมีมาตรการต่างๆที่ทางฝ่ายเลขาได้เตรียมไว้นะครับ ประกอบกับเรื่องของการที่ เมื่อวานนี้ได้มีการประชุมของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับ ที่ได้กำหนดให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเขตควบคุมมลพิษช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่แจ้งให้ทางคณะกรรมการทราบนะครับ ก็ เดี๋ยวมีประเด็นอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวพูดคุยกันในประชุมวันนี้นะครับ ก็งั้นเชิญฝ่ายเลขาดำเนินการต่อเลยครับขอบคุณครับ
ครับกับท่านกรรมการทุกท่านนะครับ ก็ขอบพระคุณที่ร่วมนะแล้วก็เริ่มใกล้เข้ามานะครับสถานการณ์ฝุ่น ซึ่งจริงแล้วผมว่าเราก็มีการความคืบหน้าหลายเรื่องเหมือนกันเอ๊ะเราพูดอย่างเรื่องเขตควบคุมมลพิษ
พูดไปสั้นๆ
ซึ่งก็เมื่อวานนี้ก็ได้ทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็ได้อนุมัติให้ประกาศกรุงเทพมหานครเป็นเขตควบคุมมลพิษเป็นช่วงเวลานะก็ ผมว่านี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีฮะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะที่มีการประกาศแล้วก็ทำให้เรามีขอบเขตหน้าตามมาตรา 58 ที่มากขึ้น แล้วก็ รวมถึงการกำหนดในต้นตอของมลพิษต่างๆ ก็เดี๋ยวจะเอานี้ไปพัฒนาแล้วก็คงอยู่ในแผนของการ action plan ต่อไปครับ ก็ขอบพระคุณกรรมการทุกท่านนะครับ ขอเชิญฝ่ายเลขาต่อเลยครับ
ขอบพระคุณท่านค่ะก็ต่อลูกบาศก์เมตรนะคะก็ถือว่าสูงกว่าในช่วงของปี 2567 นะคะที่อยู่ประมาณ 90 กว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะการดำเนินงานของกรุงเทพมหานครค่ะก็ยังคงยึดหลักในเรื่องของการดูความเข้มข้นของค่า PM 2.5 นะคะว่าแต่ละในช่วงนะคะว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนอย่างไรแล้วก็มีการทำงานแบบ 365 วันว่าเรามีแผนการทำงานในปกติอย่างไรในช่วงที่ค่าฝุ่นมีความเสี่ยงต่ออันตรายต่อสุขภาพก็จะมีการปรับเพิ่มทั้งในเรื่องของการพยากรณ์อากาศการแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มความถี่รอบเวลาในช่วงที่ค่ามีความเข้มข้นในระดับที่ส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อสุขภาพอนามัยประชาชนค่ะนี่ก็คือการ ดูแลรถอย่างดีขึ้นบัญชีสีเขียวแล้วก็สามารถ วิ่งเข้ามาในพื้นที่ที่เรามีการกำหนดโซนได้ตรงนี้ก็มีการดำเนินการไปทั้งตัวเลขผู้เข้าร่วม มาขึ้นทะเบียนกว่า 50,000 คันมีตัวเลขของรถที่มีการฝ่าฝืนมีตัวเลขที่เรามีการดำเนินคดีมีการร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้วก็มีการเป็นการดำเนินงานที่เป็นลักษณะงานประจำว่าเรื่องของการ ดูในกลุ่มเปราะบางนะคะเรื่องของการจัดทำธงคุณภาพอากาศห้องเรียนปลอดฝุ่นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นกำแพงกรองฝุ่นอันนี้ก็เป็นงานประจำที่เรายังคงดำเนินการเป็นปกตินะคะนำตัวเลขของข้อมูลเรื่องของค่าความเข้มข้นมาใช้ในเรื่องของการออกมาตรการหรือดำเนินมาตรการต่างๆก็พูดง่ายๆว่าเป็นการนำตัวเลขทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการเป็นเครื่องมือในการดำเนินมาตรการของกรุงเทพมหานครใน3ภารกิจหลักค่ะก็ขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบค่ะ คาดการณ์ ระบบก็มีการพัฒนาให้คาดการณ์ล่วงหน้าได้7วันเพื่อให้ประชาชนได้มีระยะเวลาในการเตรียมความพร้อมในการดูแลสุขภาพอนามัยค่ะท่านค่ะ
เลย มันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นไหมทำให้เราคาดการณ์7วันได้ดีขึ้น
ก็คือเป็นเรื่องของตัวเลขของข้อมูลต่างๆที่เราได้มาทั้งข้อมูลที่เป็นแหล่งกำเนิดที่
ไหม800 พันตัวเนี่ย
เชื่อมโยงในปีนี้ค่ะท่านค่ะ
แล้วมันเชื่อถือได้แค่ไหนครับ มันเป็นแบบไหนอ่ะเป็น low cost เลยเหรอไม่มีตัวอุ่นอากาศไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ม.เกษตรค่ะ ซึ่งในตัว Super Station เนี่ยค่ะจะสามารถตรวจสอบองค์ประกอบของธาตุแบบ real time ได้ ซึ่งณปัจจุบันนะคะเราจะไม่สามารถตรวจสอบแบบ real time ได้ ซึ่งไอตัวที่เราตรวจสอบอันเนี้ยค่ะเครื่องเนี้ยเราจะเป็นธาตุอนินทรีย์รวมถึง black carbon แล้วก็จะมีการ ยิงลำแสง เรดาร์เพื่อตรวจสอบชั้นบรรยากาศค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถคะเนตัวแหล่งกำเนิดมลพิษนะคะคาดว่าจะสามารถแม่นยำมากขึ้น แต่ในส่วนนี้จะใช้ระยะเวลาศึกษาประมาณ 1 ปีร่วมกับทางสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมจีน แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
แล้วจะติดไงครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าอันนึงเพราะว่าตอนนี้ปัญหาคือว่าเราจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าไอ้ส่วนฝุ่นในกรุงเทพเนี่ยมันมาจากไหนเพื่อให้เราสามารถแก้ต้นตอได้เพราะแผนในการปฏิบัติอันนึงสำคัญคือทำเรื่องนักสืบฝุ่นนะครับแล้วก็ที่เรายังมีข้อกังวลคือฝุ่นเป็น secondary การก็ต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่นะเพราะในแผนเราเนี่ย ก็คงไม่ใช่แค่เรื่องไปตรวจหรือว่าไปจับแต่ว่าต้องไปวิเคราะห์ด้วยว่าต้นเหตุจริงแล้วมาจากอะไรที่เรากังวลก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดถึงเยอะแต่มันก็ปล่อยพวก VOC ก็อาจทำให้เกิดเป็น secondary PM 2.5 ได้นะนี่ก็อาจจะต้องให้พวกเราช่วยกันทำงานวิจัยให้มากขึ้น
มีเพิ่มในมิติของว่าถ้าพื้นที่เนี่ยปล่อยให้มันรกร้างแล้วมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการเผาแล้วมันไม่สามารถระงับได้มันเกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญอันนี้ก็ถูกใส่เข้าไปด้วยนะครับอันนี้น่าจะใส่เข้าไปในแผนเหมือนกันนะครับแล้วก็ หลายเขตที่ได้ประกาศเรื่องของเขตเดือดร้อนรำคาญก็สามารถจัดการการเผาในที่โล่งได้ดีนะครับสามารถมีมาตรการในการดำเนินการเกี่ยวกับพื้นที่ที่มันปล่อยรกร้างได้นะครับคิดว่าอันนี้น่าจะเพราะว่าอันนี้เห็นในแผนเนี่ยเน้นในมิติของการเผาภาคการเกษตรแต่มันจะมีเผาในพื้นที่รกร้างเผาขยะในพื้นที่ของเอกชนค่อนข้างเยอะ